เหมือนมะยงชิดนะคะ
มะยงชิดที่สุขเสมอคาเฟ่นะคะ ที่สวรรคโลกค่ะ
ค่ะ
มาสวนมะยงชิดด้วยนะคะ อันตรงนี้สุขเสมอนะคะ เป็นโฮมสเตย์ด้วยนะคะ
พ่อตามมา
อันนี้แม่ได้ชาของแม่แล้วเป็นที่เรียบร้อย แม่จะเดินตก สะพานหรือไม่ มาดูกันค่ะ
แต่หนูตัวอ้วนหนูคงจะตกก่อน
เอาไม่ตกหรอกค่ะ หนูตัวน่ารักค่ะ ไม่ใช่ตัวอ้วนนะคะ เราจะเดินไปถึงไหนกัน โอ้โอเราจะผ่านประตูนั้นไปไม่ได้ถ้าเราไม่ใช่คนมาโฮมสเตย์นะคะ
ดีค่ะยี่เปลประมาณจากคำเสร็จแล้วก็ มาเจอ ตรงนี้เจอส้วมนะคะ เป็นแบบของดีมากเลยค่ะ แล้วตรงนี้ก็เป็นที่ล้างมือแบบ ไปเลยค่ะมาดูสิคะนี่ค่ะ
อือฮึ
ตรงนี้มันจะเป็นกระถางที่เขาเจาะรูเอาไว้ แล้วก็จะตามขวดนะคะ
อือฮึ ค่ะแล้วก็ลงไปขวดข้างล่างนี้นะคะ
ใส่ตามขวด
อือหือ
ใช่เลยค่ะ
แดดนะคะ
พี่เขาทำเอง
อือหือ เป็นนวัตกรรมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อือหือ